ไปดูคลิปบิว ภูริพล ลมกรดไทยสู้เต็มที่วิ่ง 100 ม.ศึกชิงแชมป์โลก 2025 รอบรอง การแข่งขันกรีฑารายการชิงแชมป์โลก 2025 World Athletics Championship 2025 ที่สนามกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่นกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเมื่อช่วงค่ำวันที่ 14 กันยายน 2568 โดยไฮไลท์สำคัญ บิว ภูริพลบุญสอนลมกรดหนุ่มทีมชาติไทยวัย 19 ปีลงแข่งขันในประเภท 100 เมตรรอบรองชนะเลิศในฮีตที่ 2 เพื่อที่จะคว้าตั๋วผ่านเข้าสู่รอบชิง ผลการแข่งขันปรากฏว่านักวิ่งชาวไทยที่ออกตัวในลู่วิ่งที่ 9 พยายามอย่างเต็มที่แต่เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 7 ด้วยเวลา 10.17 วินาทีไม่ดีพอที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ อย่างไรก็ตาม บิว ภูริพลบุญสอนถือเป็นนักกีฬาจากทวีปเอเชียเพียงรายเดียวที่สามารถทะลุเข้าถึงรอบรองรายการชิงแชมป์โลก 2025 ในครั้งนี้